สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ เช้านี้ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับงานบ้านหนองสองห้องครับ อำเภอภูเขียว ทีมงานส่วนหนึ่งก็เก็บสิ่งเก็บของเรียบร้อยแล้วครับ ทีมจอประดับเก็บของลงเรียบร้อย เหลือก็คือทีมเวที รถตะวันก็เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่ ส่วนรถลังก็เป็นทีมจอครับ เสร็จภารกิจแล้วออกตัวไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ก็สิเดินทางคือกันครับ ตอนนี้เบิ่งทีมงานกำลังเก็บของลงว่าฮ้านลงเวที มื้อนี้เล่นอยู่ที่หน้าสนาม อบต. ม่วงหวาน น้ำพองครับ โอ้ย ดินแม่ มันคือเหนียวเด็กคักเลยเนี่ย ขึ้นทั้งฮ้านนี่ทั้งมื่นเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่สภาพไม้อัดนี่มื้อนี้ น้ำหนักเพิ่มจักตันบุมื้อนี้ มื้อนี้บัลลังก์คือมาขึ้นทางนี้บัดนี้มื้อนี้ ใส่คันใหม่ครับ จะออกงานมื้อนี้มื้อแรก ต้องใส่ไม้ไผ่แล้วพี่น้อง ว่าไม้ไผ่ก็เป็นเหล็กแล้ว มันจั่งสิข้ามได้ มันสูงพ้นหลังคาขึ้นไป มันก็สูงกว่ารถธรรมดาได้ไปหน่อย ย่านเข้าประตูโค้งยากอยู่ อีกตมมื่นอีกต่างหากทำไมเนี่ย เอาหนักปะนี่มดลูกบ่ออกติแม่ ฮะ บ่ย่านมดลูกออกติ
เข้าที่แล้ว
<laughs>
มันไม่ได้ย้อนแล้วมันเข้าที่แล้ว
คือมันมดลูกแห้งแล้วติ
แม่น มันแห้งไปเบิดแล้ว
นี่ สนุกมื่นเป็นหยังวะเนี่ยเพิ่นเอา
โอ้แห้งก็จะตายไปบ่ได้เฮา
เออ
มันเป็นดินเหนียว
ดินเหนียว มันมีฝนก้อนเดียวเนื้อเข้ามา
มันเป็นแต่แห้งขายดินนั่นแหละครับ
แม่น
เขาว่ามือก้
มืดก็คือ
อนกันนี่เขาว่าตกกับมืดฟ้าเมื่อดินจะบ่งแกงคอ
เอ้ ซ้ำกันแล้วก็หมองอยู่ภูเวียงติ
อืม
นี่เพิ่นเอารถไถมาเกียดนามันเลยแห้งให้เนาะ
อืม
ทีมงานเพิ่นออกไปแล้วติ
มันเป็นแห้งกันนี่ไปออกบ่ได้หรอก
เพิ่นคิดยากอยู่
แมคโครกับบ่มีบ่
อ้ายสนุก
ไอ้มันบ่ลิ้นมันลิ้นมันบ่ได้
อยากเขาเดียวกับไป ใครดอกตูดง่ายอยู่มื้อนี้มื้อตุยลุยตุยลุยไปอยู่ โอ้ยก็ได้บัดดีดีแต่ว่า เออ
บ่เสถียร
เฮ็ดงานบ่ปากบ่เว้าหยังเลยติ ฮะ เป็นไง <laughs> จะเข้าใจว่าเข้าใจติ แบกยางไปใส่บ่บ่เนี่ย เออไปโลคันพุ่นติ ที่ประดับพี่น้องลงชิ้นนี้เราก็แล้วติเกณฑ์บ่ นี่คือกินสุดท้าย เออ ทีมงานไปแล้วพี่น้อง ใช่ บ่ให้คุ้มมันเบิ่ง เป็นมวยพะไงจากบางจากเข้ากัน เนี่ย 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 <laughs> ระวังหลุดใส่หน้าแข้งเด้อนั่น
อันนี้ตัวหมา
ยังแต่แม่มัน
ไปเบิดแล้ว เสียจักตัว
เดี๋ยวเคอร์ฟิวกับลูกดิกสองตัว สามกับหมาบักบอสแหละ หมาบักกัน มันมาอยู่นำกันอยู่หั่น สามตัวอยู่หั่น โอ้ น้ำไหลเลยไป หนูวัน พยาบาล นี่ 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 จะต้องเอาอันไม้เอาหยังฮองแล้วท่าน นี่ บ่ปากบ่เว้า บ่ปากบ่เว้า ไปอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ใส่ลิฟต์ เอา แม่ว่ามันเหยียบหม่องใดมันก็แกนให้ มันบ่มุบลง ไป ขยับออกไป ในคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักหน่อยพี่น้องครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวเข้าหน้างานมื้อแลงพ้อกันพวงม่วงหวานครับ ม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง ไว้ส่ำนี้สักหน่อย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง เป็น